เอาตัวนี้ เสียกันดูเสีย ครับ มันลอยมาทางนี้ถึงมั้ย มาเลย เดี๋ยว ไม่บอกป่านนี้มา สวยเลยครับ สวยๆเลยครับ
วิดีโอนี้เป็นการหากินแบบชาวบ้าน เนื้อหาอาจมีความรุนแรง อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำ โลกสวยให้เลื่อนผ่านครับ
สวัสดีครับ วันนี้ว่าออกมายิงปลาครับ จักสิได้บ่ดอกน้ำหลายหลาย น้ำขึ้นมากเลยครับวันนี้ เอาไอ้นี่มา เดี๋ยวค่อยชมผลงานนะครับ ไปสั้นมา ยิงไปทางนี้ครับ เดี๋ยวว่าจะไปเข้าพุ่มเก่าด้วยตัวใหญ่เหลือเยอะ โอเคครับเดี๋ยว คอยชมนะครับ แม่นถือบ่เนาะ ตัวไหนตัวใหญ่ปะ นี่ครับตัว เห็นซะเนาะ มาเลิกแท้ครับ ถือแล้วครับถือแล้ว มือนี้บาทแรกก็ถือแล้วครับ อุ้ยมาเลยครับว้ายถึงหางนิดน้อยนึง โอ้หลุด บหลุดครับบหลุด อ้าวมาถึงก็ได้แต้มแรกเลยครับ ตัวสวยครับตัวสวย เอา กลางตัวอยู่หรอก ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ แต้มแรกมาเร็วครับอ้วนตับเลย ตัวสวยตัวสวย แต้มแรกมาเร็วมาก ปูนตัวหนึ่ง มันเห็นมันเลียนครับ มันไม่มึงลี เดี๋ยว ให้ดูกัน โอ้ยเลือกแห้งหมดครับ โอ้ตัวปลาวะ น้ำเลือกคักแท้ ถือว่า ตัวใหญ่ครับตอนมาเห็นตัวแลนเลี้ยวหด ใส่ซ้ำโอ้ตัวนี้ หดนี่ หดเลยด้วย สองตัวสองตัว สามตัวสามตัว เอาตัวนี้ เสียกเลียนอยู่เสียกเลียนอยู่ ถึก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  หอยขึ้นครับ เอาละ นาทีถือครับถึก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  ถึกหน่อยถึกหลายบ่หัว เฮ้ยกระบอกลูกมือ สามมัน ขอแค่ว่าได้ปลามาก่อน กระบอกไม่ใช่ปัญหา เต็มหมดทั้ง โอ้ยอย่าว่าหลุดเด้อ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เอ้ยบ่หลุดออกแล้วทางนี้บ่หลุดครับ มองกับตัวกับพ่อครับมองง่ายมองมานี่ มาสามเลยหนึ่ง กระบอกตกน้ำซะละ ไปลง นี่ครับใหญ่แล้วครับ สองแต้มแล้วครับ สองแต้มใหญ่ๆเลยครับ มาถึงแล้วครับหมายที่ว่า ยิงที่ยิงอยู่ซื้อพูดครับ น้องซื้อพูด อ่ะโอเคครับ ตั้งน้ำ เบิดปานนี้ เดี๋ยวมันบ่ เดี๋ยว ไม่บอกปลานิลมา ยิงออกปลานิลมา เอาตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ย นี่มาปลากระบอกน้อย โอ้ย ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ โอ้ย ไปต้ม ไปต้ม มันปลากระบอกก็ได้วะ สองสามตัวก็พอต้มตัวเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สะสมไปเรื่อยๆครับ สามแต้มแล้ว อู้ย ปลา ปลานิลใหญ่เรียนแล้วมันบ่ขึ้นมาเลยปะ ถืกบ่ปะ โอ้ย มันเล็งบ่ทันครับ มันแล่นเร็วโพด บ่ถืกครับ บ่ถืก มันวิ่งเร็วเกินไป ถืกบ่ปะ โอ้ เรียน เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวหนึ่งอยู่ปลายปืนเลย ยิงเลยจะเสียวขึ้นป่องได้ไหม รอ รอ รอออกมาทางนี้ เดี๋ยว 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 ยิง ถืกบ่ปะ ถืกครับ ถืก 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 ขึ้นป่องนี่เด้อ อย่าว่าติดเด้อ อย่าว่าติดเด้อ ขึ้นป่องนี่อยู่มั้ง อึ๊บ เอ้า รอดมาแล้วครับ เหลือแต่ลูกดอกแล้วสิรอดบ่ นั่น เอาละเว้ย โอ้ย เกือบพัด คัด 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว อึ๊บ ถึงหน่อยแต่ <laughs> โอ้ ถึงหน่อยครับ ข้ามลึกตัวนี้ เกียบขาดไป นี่ปลาบ่ โอ้ยแง้มยากเสียมึง แง้มอยู่บ่ แง้มบ่วะ บ่ชัวร์ครับบ่ชัวร์ ไม่ชัวร์ หนึ่ง แท้ตัว เฮ้ยดอกขาด ถือปลาบ่ละอุ้ยคือขาดปะ โอ้ลูกดอกหลุด มัดดากพอดี โอ้ไปกลับครับ นี่ดอก มันแหนมยากครับ ตัวใหญ่ประมาณสัก รอตัวใหญ่ไม่มาจ้อย หางไม่กัน ผมให้เราเข้ามา3ตัว ใจเย็นด้วยกัน ตัวดีๆป่ะ ครับเดินเต้นดังๆกันมัน เมื่อคืนตัวอยู่ ตามผดครับยุดเลิกผดครับ เดี๋ยวมันถือตัวน้อย หมู่หนึ่ง นี่อยู่3ตัว ถือครับถือ ลองถือนะครับ โอ้นี่อยู่หรอวะเอาได้อยู่โอ้ยเอาได้อยู่ครับเอาได้อยู่ ดินแห้งอยู่ไหม อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดโอ้ยเขาไม่ ถืออยู่หรอวะ โอเคโอเคลักษณะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเออบิดวะ ขาสำหางมือ ลักษณะนี้คือขานะครับนี่ ลูกดอกลูกดอก นั่นเด้โดดมาแล้ว นี่ อ้าวตัวดีครับตัวดีตัวสวยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย สองตัวออกก่อนมาเอา รอตัวนี้มา นี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ลอยมาทางนี้ถึงมั้ย ถึงแล้วครับ ไปทางนี้ถือว่าปะ เอาเสียขึ้นบริเวณ โอ้ยเอาตีมาเตะบ่ถือ ยิงดักหน้ามันออก มันแล่นเร็วโพด อ๋อ ขึ้นพอนี้ มาถืกหน่อยนะ โอ้ย เออ มานี่ได้ มาทางนี้ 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นมาคายตะคงเลย ฮะ คาย โอ้ ลูกดอกคาย โอ้ย เกือบบ่ถืก เขายิงดักหน้ามัน ยิงลัดไว้ เกือบไม่ทันครับ เกือบไม่ทัน ถืกหน่อยเดียวครับ แล่นเร็วซะแล้ว อ้าว อีกแต้มหนึ่ง ห้าแต้มแล้วครับมัน ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็เอาครับ เพราะว่ามัน โอ้ ครับ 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 เสาร์อาทิตย์จะลงไปหาหนูครับ เสาร์อาทิตย์จะไปหาหนูครับ ก็เลยมายิงปลาไปไว้ก่อน นี่บอก ตัวหนึ่งกำลังสิลงต้นไม้ แม่นบ่วะ ใช่ล่ะ ฮะ เอ้า หายไปไส หายไปไส สองแต้มครับ สองแต้ม สองแต้มน้อยๆ โอ้ย ใส่อยู่เลยครับ หกแต้มแล้วครับ หกแต้มแล้ว ก็กลับบ้านแล้วล่ะ คันแล้ว มันยิงปลาใหญ่ เห็นปุ๊บเดียวหายซ้ำ อยากกลับปลาใหญ่ หายสิหมด ปลาสี่ห้าตัว เหลือปลาอีกวะ เหลือปลาอะไรให้ยิงบ้างเนาะ โอ้ มันโล่งหมดครับ เอ้า หายไปซะละ กลับบ้านครับ พอละ ได้ส่ำนี้แหละครับ ไม่มีหม่องยิงแล้ว น้ำขึ้นเต็มที่แล้วครับ น้ำขึ้นเต็มที่แล้ว ไม่มีที่ยิงแล้ว น้ำขึ้นเต็มที่ ใบไม้ขึ้นครับ ใบไม้โคน ยิงยากครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ ไปส่ำนี้แล้ว สวยเลยครับ สวยๆ เลยครับ มีแต่ตัวที่สวยครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ่อตัวใหญ่ข้างล่าง